ครับจากนั้น เมื่อเราสำเนาตัวระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาตั้งค่าตัวระบบเพื่อให้ใช้งานได้กันนะครับ เราจะมีหน้าต่างไดรฟ์อยู่2ไดรฟ์นะครับไดรฟ์ตัวนี้คือต้นฉบับ นะครับ เราสังเกตตรงไหนครับ สังเกตที่เจ้าของตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น E-market ศรีสะเกษเขต3แสดงว่าเป็นตัวต้นฉบับนะครับ ให้ท่านปิดไปเลยครับ ปิดแถบนี้ไปนะครับ แล้วก็มาที่หน้าต่างตัวนี้ครับ ในส่วนของเราเจ้าของก็จะเป็น ของโรงเรียนตรงนี้นะครับ สังเกตที่ คอลัมน์เจ้าของนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะให้ไฟล์ทั้งหมดมาอยู่ 3 ไฟล์นะครับ 3 ตัวตัวที่ 1 ก็คือ Ssk3 Web App ระบบ ร้านค้าออนไลน์เวอร์ชัน2 ณ วันที่ 6 นะครับ เดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ ตัวที่ 2 คือตัวสำเนานะครับ และตัวที่ 3 ก็คือ โฟลเดอร์ Image ที่ใช้ในการเก็บภาพหรือไฟล์ต่างๆนะครับ ส่วนตัว Copy Folder ตัวนี้เป็นตัวระบบที่คัดลอกสำเนาสร้างขึ้นมาให้เรานะครับ อันนี้ไม่มีความสำคัญอะไรนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านคลิกที่ตัว Ssk3 ตรงนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นท่านจะเห็นได้ ตัวชีตอยู่ 3 ชีตด้วยกันนะครับ 3 แผนงานก็คือรายการสินค้า หมวดหมู่สินค้า และบันทึกการซื้อ ซึ่ง จะยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ให้ท่านไปที่ส่วนขยายครับ แล้วเลื่อนลงมาที่ App Script ครับ จากนั้นให้ท่านไปที่การทำให้ใช้งานได้ครับ เลื่อนมาที่จัดการการทำให้ใช้งานได้ครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นคลิก สร้างการทำให้ใช้งานได้ครับ จากนั้นคลิกการทำให้ใช้งานได้ครับ ปุ่มสีน้ำเงินขวามือนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ จากนั้นคลิกให้สิทธิ์เข้าถึงครับ จากนั้นคลิกเพื่อยืนยัน Gmail ของเรานะครับ เป็นบัญชี Gmail โรงเรียนนะครับ คลิกตรงนี้ครับ เพื่อทำการ Permission อนุญาต ค่าต่างๆนะครับ คลิกด้านล่างสุดครับ ตัวนี้นะครับ ระบบร้านค้าออนไลน์ครับ เลื่อนลงข้างล่างสุดครับ คลิก Permission ตัวนี้นะครับ มุมขวามือด้านล่างสุดครับ รอสักครู่หนึ่งครับ เพียงเท่านี้ ก็เป็นการ deploy หรือทำงานให้ใช้การได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นคลิกที่ลิงก์นี้ครับ ก็จะทำการเรียกตัวระบบขึ้นมาครับ เมื่อเราเปิดระบบครั้งแรกนะครับ ระบบจะให้เราตั้งค่าระบบก่อนใช้งานนะครับ มิฉะนั้นจะใช้งานไม่ได้นะครับ คลิกตกลงครับ อันดับที่ 1 ครับ Line Token เราต้องออก Line Token นะครับ ถ้าท่านใดที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็นำมาวางได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้เตรียมนะครับ ให้ท่านไปที่ Line PC ครับ ไปที่โน้ตครับ จากนั้นตัวที่ 3 ครับ สร้าง Line Token ครับ คลิก ตัวระบบที่ 3 นะครับ ลิงก์ที่ 3 ครับ จากนั้นทำการล็อกอิน ด้วย Line PC ของเราครับ อาจจะล็อกอินด้วย QR Code ก็ได้นะครับ หรือจะล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ก็ได้ครับ อันนี้ผมล็อกอินด้วย ระบบ QR Code นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ สำหรับ Line Notify นะครับ จากนั้นเลื่อนลงข้างล่างสุดครับ จะยังไม่มีอะไรนะครับ ไปคลิกที่บัญชี ของเราครับ คลิก My Page ครับ เมนูแรกนะครับ จากนั้นเลื่อนลงข้างล่างสุดครับ คลิก Generate Token ครับ ตั้งชื่อ Line ครับ นะครับ จากนั้นเลือกกลุ่มไลน์ที่จะให้แจ้งเตือนครับ ในที่นี้เลือกไลน์โรงเรียนนะครับ จากนั้นคลิก Generate Token ครับ รอสักครู่หนึ่งครับ เราก็จะได้ โทเค็นมาแล้วครับ คือเลขนี้นะครับทำการ Copy ครับ คลิก Copy ครับ จากนั้นไปที่หน้าระบบของเราครับ Ctrl V ครับ วางลงไปครับ จากนั้นตัวที่ 2 ครับ Folder ID ครับ ไปที่แถบ Drive ของเราครับ เป็น Drive เก็บระบบนะครับ ไปในโฟลเดอร์ Image ครับ ย้ำว่าเป็น Drive ของเรานะครับ เจ้าของคือเจ้าของบัญชีนะครับ บัญชีโรงเรียนนะครับ คลิกเข้าไปครับ ทำการคัดลอก ID folder ครับ ตั้งแต่หลัง slash ตัวสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่เลข 1 จนถึงตัว i ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ID ตรงนี้เราจะไม่เหมือนกันนะครับ ทำการคัดลอกครับ Ctrl C ครับ หรือคลิกขวาคัดลอกก็ได้ครับ จากนั้นมาที่ ตัวระบบของเราครับ ดับเบิลคลิกช่องนี้ครับ ให้ขึ้นแถบสีน้ำเงินทั้งหมดแล้วกด delete ครับ แล้ว Ctrl V วางลงไปครับ จากนั้นวาง URL sheet ครับ ไปที่ชีตระบบครับ ไปที่รายการสินค้า ย้ำว่าต้องคลิกที่ ชื่อชีตใบงานรายการสินค้านะครับ แล้วคลิกที่ URL ด้านบนครับ คลิกขวาคัดลอกครับ ตัวนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ จากนั้นมาวางในช่อง URL sheet ครับ หรือจาก Ctrl V ก็ได้นะครับ จากนั้น URL link exec ครับ มาที่ตัวนี้ครับ ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนของตัวโปรแกรมนี้เลยนะครับ คลิกขวาครับ คัดลอกครับ วางครับ จากนั้นตั้งชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนของท่านครับ ไม่ต้องใส่ชื่อโรงเรียนนะครับ ในที่นี้ขออนุญาตใช้โรงเรียนบ้านตะเภานะครับ เป็นโรงเรียนตัวอย่างนะครับ จากนั้นใส่เบอร์โทรของท่านครับ ที่อยู่ร้านค้าที่อยู่โรงเรียนของเราครับ จากนั้นชื่อบัญชีธนาคารของท่านครับ ใส่ชื่อธนาคารเลยนะครับ เลขบัญชีครับ ชื่อบัญชีครับ ในที่นี้ แล้วแต่โรงเรียนจะสะดวกนะครับ ทีนี้กรณีที่รหัสผ่านตรงนี้นะครับ แต่ละโรงเรียนจะเริ่มต้นรหัสผ่านเหมือนกันคือ 83 ตัวนะครับ ในการเข้าระบบนะครับท่านต้องมาเปลี่ยน นะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะครับ ว่าต้องการใช้รหัสอะไรในการล็อกอินเข้ามานะครับ ซึ่ง เป็นอิสระจากกันนะครับ ใครจะใช้อะไรก็ได้นะครับ เป็นข้อมูลลับเฉพาะโรงเรียนนะครับ ในการล็อกอินเข้าระบบนะครับในนี้ผมสมมุติใช้เลข8หลักแล้วกันนะครับ จากนั้นเลือกโลโก้โรงเรียนครับ จากนั้นคลิกตกลงครับ ดำเนินการเรียบร้อยครับ ข้อสังเกตนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จนะครับ refresh หนึ่งครั้งครับ โลโก้ตรงนี้นะครับต้องเป็นโลโก้ของโรงเรียนนะครับ ชื่อโรงเรียนถูกต้องนะครับ ติดต่อร้านค้าตรงนี้เป็น รายละเอียดโรงเรียนของเรานะครับ พร้อมเบอร์โทรนะครับ แล้วก็มาเช็คที่ ตรงนี้ครับ ติดต่อร้านค้าครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ ตรงนี้รายละเอียดติดต่อร้านค้าต้องเป็นข้อมูลโรงเรียนของท่านนะครับ ถ้าถูกต้องแสดงว่าท่านตั้งค่าเบื้องต้นถูกต้องแล้วครับ คลิปต่อไปจะมาบอกวิธีการเพิ่มหมวดหมู่และการเพิ่มสินค้านะครับ สำหรับคลิปนี้ การตั้งค่า ระบบเบื้องต้น ถือว่าเสร็จสิ้นครับ